ของ ขวัญให้กันและ กันอ้าวไป นั่นแหละ
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เองทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
อ่าระบายสี
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
เนี่ย จะไล่สีไหมจะไล่สีก็ได้นะที่เราเรียนไปแดงส้มเหลืองได้เลย
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู
อ่า
จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร
ถูเข้าไปเข้าไปในเนื้อกระดาษ
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
กรรไกรครูใช้ได้นะคะ
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู
ใครไม่มีกรรไกร เอาเปล่า
จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร
อ้าวไป ส่งให้เพื่อนได้
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวครูเดี๋ยวทำต่อเดี๋ยวใช้ต่อกรรไกร
ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
อ่า เสร็จแล้ว เอาส้มมาใส่นะไล่สีหน่อยนะ นี่ถูเข้าไปให้ลื่นๆเลย
ดีกันนะ ดีกันนะ ชูนิ้วก้อยออกมา อย่าโกรธนะ ขอโทษนะ เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ฉันเล่นแรงเกินไป ที่ฉันเล่นซนเกินไป ดีกันนะ ดีกันนะ โป เราเป็นเพื่อนกัน ดีกันนะดีกันนะ ชูนิ้วก้อยออกมา อย่าโกรธนะขอโทษนะ เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ฉันเล่นแรงเกินไป ที่ฉันเล่นซนเกินไป ดีกันนะดีกันนะ เราเป็นเพื่อนกัน ดีกันนะดีกันนะ ชูนิ้วก้อยออกมา อย่าโกรธนะขอโทษนะ
อืม ถูไปถูไปให้เรียบถูไป
เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ฉันเล่นแรงเกินไป ที่ฉันเล่นซนเกินไป ดีกันนะดีกันนะ
อืม อันนี้ก็เอาสีเหลืองมาใส่ดีกว่านะ
เราเป็นเพื่อนกันดีกันนะดีกันนะ ชูนิ้วก้อยออกมา
อ่า
อย่าโกรธนะขอโทษนะ เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ฉันเล่นแรงเกินไป ที่ฉันเล่นซนเกินไป ดีกันนะดีกันนะ
นะ
เราเป็นเพื่อนกัน
เอาง่ายๆแต่ตั้งใจทำเนอะ เดี๋ยวอีกดวงหนึ่งระบายสีเหมือนกัน เดี๋ยวระบายสี เดี๋ยวระบายสีเหมือนกันนะอีกดวงหนึ่งตอนนี้ก็ อ้าวนะใช้ ใช่อ่ะครูให้อนุญาตวันนี้ เดี๋ยวให้ครูเอาสีแดงนิดนึง ครูจะใช้ตัดขอบนิดนึง อ่า เมื่อกี้ไม่บอกจะได้เอามาเพิ่มอีก อืม นี่นะ นี่นะเวลาระบายสีอ้าว อันนี้ระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวระบายอีกหนึ่งดวงที่เรา นั่นไว้ ใช้ได้นะกันเสร็จยังกันกันเอานี่ไหม อ่ะ อ่ะให้พี่กัน หนึ่งดวง อีกดวงหนึ่งนะ เพื่อให้มีมิติต้องการให้มีมิติ อ่ะระบายแบบนี้อีกดวงหนึ่ง อันนี้วางไว้ก่อน หาอะไรมาลองก่อน ครูให้ระบายอีก ดวงหนึ่งแบบนี้เลย ที่อื่นก็ได้นะเนี่ย ที่อื่นก็ได้อ่ะสีนี้ก็ได้ เอาเท่า อ่ะ นี่นะ ระบาย แดงเลยอ่าแดง แดงส้มนี่เอาแดงนี่ไปแดง อ่า เอาแดงระบาย นะ ไปให้หมด เนี่ยระบายวาดภาพ ง่ายๆแต่เราใช้การตกแต่งนะ ใส่ใจนะ อ่ะ เปิดเพลงฟังสนุกสนานไปด้วย อืม อืม สองอันเลย นะ ระบายสีแบบเดียวกันเลย อืม
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู
อ่า ส้ม
จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร
ส้ม
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง
ส้ม
ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
ส้ม
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร
อื
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง
ม
ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
อืม เหมือนกันเลยระบายเหมือนกันเลย
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟัง
เอาเหลืองมาใส่เอาเหลืองมาใส่หน่อยเอาเหลืองมาใส่
มาดูว่าคุณครูทำอะไร
อ่า เอ้ย
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์
สีเพี้ยนแล้วนี่เธอเวลาระบายสีใหม่
ท่าทางตามเพลงและดนตรี
นะ นักเรียนต้อง เช็ดก่อน กระดาษทิชชู่เช็ด อย่างเงี้ย
เด็กๆทั้งหลายจงมาฟังคุณครู จงรีบมาดูว่าคุณครูทำอะไร
วันนี้ทำภาพง่ายๆเพราะว่า น้องกัน
ต่อจากนั้นให้หนูสร้างสรรค์เอง
ยศพล
ทำท่าทางตามเพลงและดนตรี
ตั้งใจเรียนดีมากไง ยศพลทองเสือใช่ไหม ใช่นะเรายศพลทอง เอาเวลาจะใช้เช็ดนะมันจะได้สีไม่เพี้ยนไง อืม เวลา ได้สองอันแล้ว
ได้ไหมครับ
คะ
อารีรัตน์เขาบอกว่ายืมสีไม้ได้ไหมครับ
ได้อ่ะไปเลย เดี๋ยวถ้าเราใช้ได้ อ่ะ คราวนี้ได้สองดวงแล้ว ที่ว่าให้วาดสองดวงเพราะอะไร ถ้าวาดอย่างนี้มันเหมือนว่า จะให้นักเรียนตัดกระดาษ กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย ใครเอาไปใช้เปล่า มา อ่ามาได้กันสองดวงแล้วใช่ไหม มา คราวนี้กระดาษเศษๆที่เหลือเนี่ย ให้ตัด อืม ตัดน่ะ ตัดอีกแล้ว อ่า อืม อันนี้ตัดมาวาง ติดด้านหลังเนี่ย พับ เอาแค่หน่อยเดียวแค่ แค่ท่อนเดียวพอครึ่งเดียวพอ นะนักเรียนพับครึ่ง เข้าหากัน พับแล้วก็พับ นี่ มีเศษกระดาษเนี่ยที่เหลือเนี่ยใช้พวกนี้ได้ไม่ต้องไป เอาแผ่นใหม่นะ เศษเศษที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยจากหัวใจ แล้วก็มาติด นะ ติดเนี่ย พับอีก พับครึ่งเข้าอีก อืม อืมพับครึ่งอีก ส่วนนี้เอาติดกาว ทากาวติด นิดหนึ่งนะปลายๆเนี่ยติดติด ติดติด ติดตรงนี้ตรงหัวใจนี่เลย นี่เลย นี่เลยนะคะ อืม อ่า อ่าติดเข้าไป นะ ติดเข้าไปแล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วอะ อีกดวงหนึ่งอะ อีกดวงหนึ่งอยู่ไหนคะ ใครเห็นบ้าง อ๋อนี่ไง นี่อีกดวงหนึ่งอยู่นี่นะ หัวใจนี้ก็เหมือนมีมิตินะ อ่า หนาขึ้นมานะตอนไป นะ มันก็จะสูงขึ้นมานี่ ทากาวตรงนี้เลยติด อ่า
รอบกายฉันนี่
ทาบางๆไม่ต้องมาก
หายากเต็มที
อ่า
ท้องฟ้ายังมีกลิ่นสกปรก
แล้ว อ่า นี่
เพื่อความปลอดภัย ทิ้งขยะอย่างมีวินัยบุหรี่เก็บไว้
อ้าว อันนี้ อ่าก็หัวใจอีกดวงหนึ่งติดเหมือนจะนูนสูงขึ้นมา อ่าดูเหมือน มันมีมิติขึ้นมาเอาเอาเปล่าเอาปะใครเอา เอาทำให้เสร็จก่อนถึงจะนั่นได้ติดยัง อ่า ติดยังอ่า อ่า เสร็จแล้ว ตอนนี้ให้นักเรียนตกแต่งได้แล้ว ตกแต่งดูซิมีอะไรวัสดุอะไรรอบๆจากแต่งรอบๆอาจจะเป็น นะดาวหรือ อย่างอื่นๆอะไรดี เด็ก เด็กเด็กเพลงเด็กเสร็จแล้วเหรออ่ะต่อเลย เอาอะไรติดดีดูสิ เราควรที่จะติดอะไรอีกดี นี่ อันนี้ก็อ่าไม่ได้ซื้อ หัวใจนี้ เอากาวติด ไอ้โบเนี่ย ได้มาจากที่ติดถุงขนมนั่นแหละ อ่ามาตกแต่ง กากเพชรจะใช้ก็วาดเอาตรงนี้จะเอาอะไรมาแต่งเพิ่มเติมดี เขียนคำอวยพร เขียนคำอวยพรมาติด เขียนคำอวยพรมาติดเลย หืม กระดาษหมด ติดอะไรเหรอ อ้าวแล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เราไปตัดมันทำไมอ่ะอ้าวเนี่ย หาอื่นมาติดอ่าจะดาวระยิบระยับกาบเพชรอะไรก็ได้นะคะ จะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้หนูเอาอะไรมาล่ะ หนูมีสติกเกอร์ หนูจะติดสติกเกอร์ใช่ไหม อ้าว เดี๋ยวมอบเพลงนี้ให้กับนักเรียนทั้งสี่คนดีกว่า เขียนว่าสวัสดีปีใหม่มาติดเนี่ย หรือ Happy New Year นะภาษาอังกฤษก็ได้ เพิ่มเติม นะเป็นการทำบัตรอวยพรด้วยตนเอง มีเวลาก็ตกแต่งไปเรื่อยๆได้ ปีนี้เป็นปี ดีแน่เลยสนุกสนานห้าห้าห้านะ เขียนมาเลย หืม อ่ะ ให้กับเด็กดีของครู เอามาเอานี่มาติดหน่อยเร็ว อ้าว ติดอันเดียวจริงๆอะคือ
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้
เชือกอะไรก็ติดได้นะ
จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
โอ้
นี่คือความตั้งใจของ
อ่า
โลกใบนี้กว้างใหญ่
อ่ะตกแต่ง
มากมายที่เจ้าต้องรู้
อ่าใช้สีตกแต่ง
เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ
เขียนแล้วก็ตกแต่ง
แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
สีอะไรดีอะ กากเพชรต้องเอากาวลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
อ้าว อันนี้ก็เขียนคำอวยพร
เจ้าไป ได้ดี
นะ
โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา
ตกแต่งข้างๆ
ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
เนี่ย ก็แล้วแต่จะเขียนนะภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด นักเรียนเขียนได้อยู่แล้ว ข้างในมีเวลาก็เขียนด้วยมือลายมือตัวเองก็ได้ที่เราไม่มีเวลาในห้องนี้ นะ แต่งเพิ่มเติม ข้างใน
ก็ใจอยากจะถามเหนื่อยไหมวันนี้เธอ กับทางแห่งฝันเธอ สวยงามแต่แสนไกล ที่ต้องเดินลำพัง คนเดียวไม่มีใคร
อ้าว มอบเพลงนี้ให้กับทุกคน ได้หรือยังเป็นไงบ้าง วาดดาวเพิ่มก็ได้อ่าสีนี้วาดดาวเพิ่ม นะวาดดาวเพิ่มข้างๆนี้ อืม ดาวเพิ่ม อืม อ่าวาดวาด นี่ นี่
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
อืม
ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่
อ่า
มากมายที่เจ้าต้องรู
อ่า
้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้
อ่า
ไปคดโกงใคร
ข้างในเป็นคำอวยพรนะเขียนติดหรือว่าเขียนลงไปเลยก็ได้
จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำ
เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราได้ประดิษฐ์บัตรอวยพรขึ้นมาด้วย ด้วยตัวตัวเอง อืม เขียนก่อนแล้วก็ ถึงจะระบายถ้านักเรียนเอาสีไประบายเลยทำไมบางทีบางคำมันอาจจะไม่พอดีนะมันจะไม่พอดีมันจะกะระยะไม่สวยแล้วก็ร่างก่อนใช้ดินสอร่างก่อนแล้วก็ถึงจะไป อ่ะ อันนี้เป็นการประดิษฐ์บัตรอวยพรง่ายๆนักเรียนเห็นไหม ใช้ทักษะการวาดแล้วก็ ตกแต่งเพิ่มเติมนะได้ความสวยงามแต่อย่าแต่งมากแน่นทุกอย่างเอาวัสดุลายต่อลายไปใส่เยอะเกินมันก็ดูไม่งามนะอันนี้เมื่อเปิดเข้าไปนะสวัสดีปีใหม่เป็นบัตรคำอวยพรหรือจะใช้ภาษาอังกฤษ Happy New Year ก็ได้เอาข้างในเป็น คำอวยพรเขียนคำอวยพรแล้วอย่าลืมลงชื่อด้วยอันนี้ครูขอให้ทุกคนมีความสุขมอบ แล้วก็ให้ทุกคนไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยมีความสุขมากๆตลอด ปีนะคะมอบให้ให้กับคุณครู ปลายทางทุกคนคุณครู ที่อยู่ ต่างจังหวัดนะคะคุณครูที่อยู่ในรัฐการันตันประเทศมาเลเซียและนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนค่ะอ่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ก็จะจากการไปดู สิ่งที่ต้องเตรียมในสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านู่นเลยเราเจอกัน วันที่หกมกราคมนู่นเลยปีหน้านู่นเลยผีเสื้อสีช็อกสิ่งที่ต้องเตรียมแน่นอนนักเรียนต้องเตรียมกระดาษสำหรับวาดคือกระดาษร้อยปอนด์นะ สีช็อก